สวัสดีทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปกินร้านก๋วยจั๊บเครื่องแน่นเจ้าหนึ่งชื่อร้านก๋วยจั๊บบ่ายสามเป็นร้านก๋วยจั๊บที่อยู่ภายในซอยเจริญราษฎร์เจ็ดขับเข้ามาก่อนถึงบริษัทวาโก้อยู่ขวามือก๋วยจั๊บที่อยู่ในหม้อดินใบใหญ่แถมเครื่องปรุงที่ใส่นี่ก็สะอาดสะอ้านและบรรดาหมูกรอบที่แขวนอยู่ในตู้ยังกระแท่งทองคำที่ห้อยไว้เรียงรายเต็มตู้ไปหมดเลยและด้วยความทะลึ่งหน้าของฉันนะมาถึงร้านตอนเที่ยงร้องบอกเจ้าของร้านว่าอยากกินซะเหลือเกินค้ากระใจดีจัดมาให้หนึ่งชามแบบด่วนๆหลังจากชิมน้ำแกงไปหน่อยนึงแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าใส่แค่พริกกับน้ำส้มหน่อยเดียวอร่อยเลยก๋วยจั๊บที่ถูกระเบียบมากเครื่องมาอย่างเต็มชามไข่เนี่ยให้มาถึงครึ่งใบเลยนะทุกคนทำให้กินเนี่ยเต็มปากเต็มคำจริงสมกับการรอคอยการจัดร้านของคุณป้าเขาจริงๆเลยนะหมูกรอบนี่ก็ทำมาดีเป็นหมูกรอบที่อมน้ำพะโล้ทำให้มีความชุ่มตัวน้ำแกงก๋วยจั๊บทำให้อยากกินต่อในหลายๆคำและหลายๆชามและภายในชามไม่ใช่ว่าจะมีแต่หมูกรอบมีบรรดาเลือดเต้าหู้เครื่องในต่างๆส่วนที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือไส้พะโล้คือมันไม่มีความคาวของเครื่องในเลยทุกคนแวะมาเส้นพระรามสามเนี่ยแวะลองมาทานกันดูได้นะภายในร้านเนี่ยยังมีขนมเปี๊ยะจันเอ๋ยอีกด้วยนะร้านขนมเปี๊ยะที่มีเหล่าบรรดาและเซเลบต่างๆเนี่ยมาชิมกันหลายคนเลยซึ่งเป็นที่การันตีถึงขนาดออกครัวคุณต๋อยมาแล้วด้วยส่วนพิกัดเนี่ยฉันจะปักหมุดไว้ให้หน้าโพสต์และคลิปหน้าจะชิมอะไรฝากติดตามด้วยนะ
นะ ซึ่ง นะ มือ ไอ อ่าน เนี่ย ที่ เลย เที่ยง แม่ รัก เอ้ย ไอ้ ไข่ จริง ส่วน เป็น ของ ชาม นะ และ รู้ ถ้า นะ เป็น ซึ่ง ส่วน นะ